อาจารย์
ครับ
เอ่อช่วงนี้เป็นฤดูฝนที่นี่ฝนจะตกชุกมากเลย
อืม
ทีนี้ปัญหาก็คือทุเรียนเนี่ย มันก็จะทรุดโทรมแล้วก็เป็นโรคได้ง่าย เอ่อ ถ้าเราจะจัดการ กับต้นทุเรียนในระบบ prm เนี่ยต้องใช้อะไรยังไงหรือใช้ช่วงไหนเวลาใด
ครับ
ก็อยากถามอาจารย์ครับ
ครับ เอ่อจริงๆ ต้องบอกต้องบอกเกษตรกรทุกคนที่ฟังเรื่องนี้อยู่นะฮะว่าการแก้ไขระบบเนี่ย นะการแก้ไขปัญหาเรื่องทุเรียนโทรมหรือทุเรียนทุเรียน ทุเรียนเอ่อเป็นโรคเนี่ยในช่วงฤดูฝนเนี่ย นะ ต้องเดินระบบเราเท่านั้น ถึงจะแก้ได้ไม่ใช่ว่าหาเรื่องให้ทุกคนเนี่ยมาวุ่นวายอะไรกับเรานะฮะ นะครับแต่ต้นไม้เนี่ยต้องเขาต้องแข็งแรงเท่านั้นอ่ะเขาถึงจะฟื้นตัวได้เพราะว่าเวลาฝนตกท้องฟ้าปิดหลายๆวันเนี่ย นะสัญญาลองนึกดูว่ามันปรุงอาหารได้ไหม
ไม่ได้
มันปรุงอาหารไม่ได้ นะหนึ่งวันก็แล้วสองวันก็แล้วสามวันก็แล้วมันยังใช้ไอ้ส่วนที่มันเก็บสะสมได้พอสี่ห้าหกวันเนี่ย มันไม่พอละ หรือว่าโอเค มันมันปิดช่วงหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วเปิดสองวันแล้วปิดอีกปิดเปิดช่วงวันหนึ่งปิดอีกเงี้ยเนี่ย นะมันเริ่มหาอาหารไม่พอมันก็ดึงจากต้นดึงจากต้นดึงจากต้นไปใช้ นะเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้พวกเราต้องใส่ใจกันนิดหนึ่งต้องคิด นะไม่ใช่ตำราเขาเขียนว่า ตำราเขาเขียนว่า เออพอเก็บทุเรียนเสร็จแต่งกิ่งเพื่อแล้วก็ให้เพื่อมันแตกยอดใหม่นับยอด รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสามปุ๊บ
ใบครับ
ทำเออทำทำเอ่อทำใบรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเสร็จปุ๊บเนี่ยโอเคเพื่อสะสมอาหารแล้วก็ใช้ได้เลยไม่ใช่ครับ
อืม
เราต้องดูเรื่องพวกนี้ก่อน นะ
ครับ
แล้วเราสัญญาลองดูว่าพวกที่ เอ่อปฏิบัติกิจตามวัดปฏิบัติที่เราเราสอนอยู่เนี่ย ต้นทุเรียนแทบจะไม่มีปัญหาเลย
ครับ ผมสังเกตดูที่ว่าเอ่อพอลงสูตร prm ไป ใบมันจะไม่ค่อยเหมือนเขา คุณจะไอ้ที่มันแตกออกมามันก็คงมันอยู่ได้ทั้งมันมันไม่เหลืองโทรม
ใช่ใช่ใช่
ตัดลูก
ก็เพียงแต่ว่าเพียงเพียงแต่ว่าเราต้องคอยดูนะ ถึงเป็นก็เป็นเล็กน้อย
ครับ
นะพอเดี๋ยวฟ้าเปิดปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะมีระบบรักษาตัวมันเองได้เพราะแอนติเจนที่มันสร้างขึ้นมันจะเข้าไปคุมปัญหาหมด นะ
ครับ
เราสิ่งสำคัญก็คือใต้ทรงพุ่ม ฤดูฝนเนี่ยพยายามอย่าเข้าไปเหยียบไปย่ำ ยกเว้นเราเข้าเข้าไปทำงานคนมาขอดูงานให้เขายืนอยู่ข้างนอกแล้วก็ชี้ให้เขาดู นะให้เขาดูว่าอย่างนี้อย่างนี้นะ นะ แล้วสิ่งสำคัญก็คือ ถ้ามันแบกลูกอยู่ แล้วฟ้าปิดหลายๆวัน เราถึงจะต้อง เสริมทางใบ การเสริมทางใบก็ไม่ต้องไปหาซื้ออะไรอะฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรเนี่ยไม่ต้องไปซื้อหรอก นะเรามีอยู่แล้ว
ครับ
ใช้สูตรสอง
อีกสองอย่างเดียวไม่ได้
เออใช้สูตรสองผสมสูตรสูตรสี่
ครับ
พ่น นะพ่นทีๆได้เลย
ไม่มีปัญหากับใบหรือต้นครับสูสี
ไม่มีแล้วสิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าน้ำมันขังหรืออะไรให้เดนน้ำทิ้งอย่าให้น้ำขังเพราะ เพราะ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 ทุเรียนมันไม่ชอบ น้ำขังมันชอบชุ่มชื้นไม่ชอบชื้นแฉะหรืออันนี้ นะชุ่มชื้นก็คืออมน้ำเต็มที่แล้วเกินจากนั้นมันก็เดนทิ้ง นะครับ นะแล้วแผลที่มันเกิดขึ้น นะ ไฟท็อปก็ชอบ อากาศชื้น ไตรโคเดอร์มาก็ชอบอากาศชื้น แต่ไฟท็อปแพ้ไตรโคเดอร์มา ตรงไหนที่มันเกิดแผลไตรโคเดอร์มา นะ ก็เอาไฟท็อปไอเอาเอาเอาไตรโคเดอร์มาไปแปะ นะพอแปะปุ๊บไตรโคเดอร์มามันก็เดินปั๊บมันก็กินเชื้อจบ เห็นไหม ไฟท็อปมันกินเนื้อ นะเออแต่ไตรโคเดอร์มาไม่กินเนื้อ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 พืชที่เออเซลล์พืชที่เป็น เห็นไหมไฟท็อปมันกินเซลล์พืชที่ ที่ที่เป็น มันกินมันก็กินเข้าไปเรื่อยกินเข้าไปเรื่อยจบ ลาม นะให้มองอย่างนี้แล้วมันจะไม่มีปัญหาเลย <laughs> นะเพราะฉะนั้น ใครที่ยังไม่ทำที่เรื่อง prm เนี่ย อาจารย์บอกเลยลำบาก ลำบาก เราเวลาแก้มันใช้เงิน เพราะต้องทุ่มทั้งโซคอนทุ่มทั้งอะไรลงไป ถ้าพอพอจะเปลี่ยนมาเป็นเงี้ยมันต้องทุ่มแบบที่พวกเราทำปีแรกเห็นไหม ถูกไหมท่านท่านท่านจุลเกตเออ นะ แต่ถ้าทำตั้งแต่แรกไม่มีอะไรเลย พวกเราอยากจะใช้โซคอนผมยังว่าใช้ไปทำไม มันเดินดีอยู่แล้วก็เพียงแต่ว่าสำคัญก็คือระบบปรุงห่มบ่มฟื้นดิน เข้าใจนะปรุงก็คือเอาไตเอาเอาวัสดุฟื้นฟูเตรียมฟื้นฟูดินลงให้ได้ ปรุงเพื่อให้จุลินทรีย์เข้ามาห่มก็คือทำที่พักอาศัยให้จุลินทรีย์ นะบ่มเพื่อให้เกิดอินทรีย์วัตถุ ที่เป็นปุ๋ยหมัก ลงไปเป็นอาหารของจุลินทรีย์กับรากพืช นะแล้วทำให้ดินมันฟื้น เห็นไหม แล้วทุกอย่างก็จบหมดแล้วถามว่าโอเค การทำลักษณะนี้มันไปตรงกับเรื่องอะไร มันไปตรงกับเรื่องอะไร ป่าดิบชื้น ป่าดิบชื้นคืออะไร พื้นเพบ้านที่อยู่อาศัยของ ทุเรียน มังคุด ลองกอง เพราะพืชพวกนี้มันเป็นพืชป่าดิบชื้นหมด
อาจารย์ครับผมมีคำถามขออนุญาตถาม เอ่อทุเรียนผมเป็นปลูกในลักษณะเป็นยกโคกเนาะ
ครับ
โคกละสองต้น ที่ที่ปัญหาที่ผมเจออยู่ตอนนี้มีอยู่สองสามโคกนะ อีกต้นหนึ่ง
ด้านหนึ่ง
ปกติเลยสวยยอดเดินยอดเดินอะไรดีปุ๋ยก็ใส่เหมือนกัน
เออ
แต่อีกต้นหนึ่งมันเหลือง มัน มันเหมือนกับจะไม่ค่อยไม่ทันในต้นนี้แหละต้นนี้ก็ไปใหญ่เลยยอดก็คลุมหมดแล้วอันนี้ยังอยู่เนี่ย
อืม ครับ
นี่มันเป็นเพราะอะไรครับอาจารย์
มันเพราะอะไรก็อีกด้านหนึ่งก็คือสต็อกไม่เหมือนกันเข้าใจสต็อกไหมตอไม่เหมือนกัน
ต้นพันธุ์
เออ ต้นพันธุ์ไม่เหมือนกันเพราะว่าตอของทางนี้อาจจะเป็นตอที่มันหาอาหารเก่งตอนี้ก็เรียกตอจับฉ่าย
อ๋อครับ
นะนั่นเรื่องแรกเรื่องที่สอง
ครับ
ความสมบูรณ์ของดินสองข้างไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นด้านที่ไม่ดีเนี่ย เราลองใส่ วัสดุเตรียมฟื้นฟูดินเยอะนิดนึง
อืม
แล้วก็ลดสูตรสองกับสูตรสามเนี่ยเพิ่มหน่อยนึง
ครับ
นะทีขึ้นหน่อยนึงลองดูว่าเร่งมันขึ้นมาได้ไหมแค่นั้นเองถ้ามันตอประเภทเดียวกันนะ
ครับ
นะเพราะว่าสต็อกเนี่ยมันไม่แน่นอน
เราก็ไม่รู้หรอกว่า
ใช่ใช่ใช่
จะตอกต่อส่วนพันธุ์มันจะเป็นยังไงครับ
ใช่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 เพราะฉะนั้นอีกหน่อยเนี่ย อีกหน่อยนี่ใครจะปลูกทุเรียนเนี่ย ไม่ใช่อาจารย์นะเนี่ยนะเพราะว่าอาจารย์ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับไอ้กลุ่มกลุ่มผู้ผลิต ไอ้กล้าทุเรียน ของเราเลยบาทหนึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ไม่ได้จากจากเนี่ยนะ แต่อาจารย์ไปวางมาตรฐานให้แล้วว่าเวลาจะผลิตกล้าทุเรียนต้องยังไงดูแลกล้าทุเรียนยังไงอีกหน่อยขอให้ ขอให้สั่ง ของเราไปมันจะทำให้ เราประเมิน เอ่อต้นไอ้ประเมินเอ่อไอ้ไอ้ต้นทุเรียนของเราได้ ว่าโอเคตรงนี้มันน่าจะไม่เกี่ยวละ
อืม
ถูกไหมครับถูกไหมครับเออเพราะฉะนั้นก็จะขอพวกเราว่าเออต่อไปนี้ก็คือพวกเรา
ครับ
คิดให้เป็นระบบ และแบบเดียวกัน นะครับแล้วเป็นการส่งเสริมสมาชิกภายในด้วย เห็นด้วยนะ เห็นด้วยนะโอเค
งั้นงั้นงั้นวิธีถ้าเราจะแก้ก็คือเติมวัสดุเตรียมฟื้นฟูดิน
ในในด้านที่
สูตรสูตรสองในด้านที่เขา
ที่ที่ที่ยังสู้เขาไม่ได้เออเพราะว่าตรงนั้นอ่ะ
ไม่สมบูรณ์ อ๋อมันเยอะ
ด้านนี้เวลาเราเราตีโค้งเนี่ยนะ
ครับ
ดินที่มันจ้วงขึ้นมาอาจจะเป็นหน้าดิน
ใช่ใช่คนละมุม
อันนี้อาจจะเป็นเออ
คนละมุมสีกันอยู่แล้ว
เออ
อ๋อครับ
แต่มีมีทุกสิ่ง
จริงนะเอา
สิ่ง
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่
สิ่งโตเดียวกัน
ตอนนี้เราก็แต่งดินให้มันเสมอกันอย่างที่อาจารย์เคยบอกอะ
ครับ
แม้เอ่อเอ่อท่านชุลเกตมีอยู่ห้าร้อยต้นทำยังไงอะทุกต้นเนี่ย
ผมไม่ใช่
ทุเรียนมันจะสีเดียวกันหมด
อ่าครับครับ
เห็นไหมแบบพาพีอะ มองไปนี่ต้องสีเดียวกันหมด ตรงไหนไม่ได้เราไปแต่งดินตรงนั้น แต่นี้ แต่นี้เอ่อมันก็จะเป็นระบบที่ที่ <laughs> อาจารย์มาว่า ผู้บริหารที่ดีต้องขี้เกียจแต่ได้งานอย่างนี้ขี้เกียจได้ไหม
ไม่ได้
อย่างนี้ขี้เกียจได้เพราะอะไรเพราะเดินผ่านปุ๊บก็รู้แล้วว่าต้นต้นไม้เป็นอะไร
ไม่อาจารย์พูดถึงว่าต้นไหนที่มันไม่ดีก็แต่งเพิ่มด้วย
แต่งเพิ่ม
วันก่อนอ่ะ ปีที่แล้วที่อาจารย์จะไปดูของป้าอยู่ต้นหนึ่งค่ะ
เออเออเออ
ปีเอ่อมีปีที่แล้วที่อาจารย์จะไปดูของป้าพาทีอยู่ต้นหนึ่ง
เออ
แล้วอาจารย์บอกว่าถ้าถ้ามันไม่ดีก็เติมลงไปแล้วเขาก็เติมจริงๆค่ะเติมประมาณสองสามรอบแล้วตอนนี้อ่ะไปดูอ่ะใบเขาสวยกว่าต้นอื่นนะพี่
เออ เออ
ต้นก็เล็กกว่าจริงแต่ละแต่ระบบใบเขาอ่ะเขาเริ่มแบบสวยอ่ะทรงมันได้อะไรมันได้ความหนามันได้ค่ะ
มันดีดไง ตอนนี้ระบบใบมันสวยนะ พอระบบมันสวยสิ่งหนึ่งที่ตามมาคืออะไร
ความแข็งแรงของเขา
ปรุงอาหารได้เพิ่มขึ้นพอปรุงอาหารได้เพิ่มขึ้นเดี๋ยวมันจะกระฉูดละ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมันจะพุ่งละอย่างที่พวกเราเรียกกัน
เนี่ยแต่ตัวถ้าไม่เคยใช้ดีซีเลย
เออ
พอใช้ดีซีสงสัยน่าจะไปดีกว่านี้
คือคือพาทีเขาผมสอนยากนิดนึง ผมสอนยากนิดนึง นะเพราะผมอย่างอย่างที่ผมบอกเมื่อวานนี้อย่างที่อาจารย์บอกอะพอบอกปุ๊บเขาก็จะบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้แล้วก็สมคิดเขาจะเป็นพี่สมคิดเขาก็จะคิดอีกแบบหนึ่ง นะแล้วกว่าจะกดเขาลงได้แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องพวกเราก็เห็นนะ ต้องให้เขาเห็นผลเองจริงๆไปดูอะไรเขาถึงจะเริ่มเชื่อ แต่ถามว่าเขาผิดไหมไม่ผิด
เขาก็ทำอะค่ะแต่คราวนี้ก็พอใจว่าฉันแค่นี้ฉันไม่อยากให้ทุเรียนฉันโตอะ <laughs> โตแบบแบบแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะโตแบบอวบอะ
ไม่ไม่
แต่แต่คราวนี้เขาไม่เข้าใจคำว่าโตแบบอวบกับอะไรนะ
โตแบบแข็งแรง
ใช่ค่ะ
กลัวล้มกลัวอะไรไป
อืมอืม
กลัวล้มกลัวอะไรกลัวลม
กลัวล้มอะไร
เรื่องของเรื่อง
ไปนั่นแหละ เขาก็จะมีข้อแก้ไปเรื่อย
เนี่ย อาจารย์อยากให้อยากให้อยากให้เรามีการสังเสวนาอย่างเงี้ย นะ